เริ่มต้นเช้าที่สดใสด้วยผักสลัดชามนี้กันค่ะ จะเรียกว่าเป็นเมนูเคลียร์ตู้เย็นก็ไม่เชิงนะคะ เพราะเปิดตู้มามีอะไรเราก็เอามาใส่หมดเลยค่ะสำหรับ butternut squash และหน่อไม้ฝรั่ง เราก็จะนำมาคลุกน้ำมันมะกอกเกลือและพริกไทยก็เอาไปเข้า
แล้ว
air fryer นะคะ อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา สิบห้า นาที ก็จะออกมาหอมหน้าตาน่าทานแบบนี้ค่ะ ส่วนมันหวานเราก็จะคลุกแค่น้ำมันมะกอกนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา สิบห้า นาทีเหมือนเดิมเลยค่ะ ช่วงจังหวะที่รอผักสุกเราก็จะมาเตรียมผักสลัดนะคะ ก็จะมี butterhead baby cos green salanova red salanova แล้วก็มะเขือเทศแฟนซีค่ะ เมื่อทุกอย่างที่เราเตรียมไว้เย็นลงนะคะ ก็ตักใส่ชามเลยค่ะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คืออะโวคาโดค่ะ เติมโปรตีนด้วยไข่ต้มนะคะ อีกหนึ่งฟองค่ะสำหรับน้ำสลัดที่เราจะใช้วันนี้นะคะ Green Goddess ค่ะ ก็จะเข้มข้นหอมพาร์เมซานชีสมากๆเลย เป็นน้ำสลัดที่ขายดีที่สุดของเราเลยค่ะชามนี้ต้องแชร์กับเพื่อนๆนะคะ
ค่ะ
เพราะให้ทานคนเดียวทั้งหมดนี้คงไม่ไหวค่ะ ก็ตักแบ่งออกมาได้ทั้งหมด สาม จานจุกๆเลยค่ะ